อ่า มีมีพี่คนหนึ่งแล้วเหม็นแล้วแต่มั่วมากว่าผมเนี่ยเป็นร่างทรงชอบลงองค์นั่นองค์นี่ทำไมมึงรู้ขนาดนั้น มึงไม่รวยไปเลย ผมไม่เคยลงองค์ ผมไม่เคยทำ ผมอ่ะเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้ยากนิดนึงนะครับเนาะเออ มี
ก็เลยลงบ่อยๆอยู่นะว่าอาจารย์ไม่เคยลงองค์แล้วก็ใครมาลงเลยก็ก็ไม่ให้ห้ามไม่ให้ลง
องค์ไหนล่ะ อืมมาลงเนี่ยผมยังให้ ให้ออกอย่างเดียวนะครับ
เออให้ออก
จะเม้นอะไรก็ให้มีข้อมูลหน่อยแล้วก็ที่ไม่ชอบก็คือบอกว่า
อย่ามาลง
แกหลงตัวเอง วันวันไม่ทำอะไรไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืน ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ นะครับ ผมไม่ได้หลงตัวเองครับ ถ้าหลงตัวเองผมต้องบอกว่ากูขึ้นรอแท้ป้าดประเทศเนี่ย กูขึ้นรอเนี่ยนะครับ ผมไลฟ์เนี่ยเพราะพวกผมคือยูทูบเบอร์พวกเราทำงานช่องผมจะล้าน sub แล้วครับ YouTube แล้วก็ทำเพจการไลฟ์ก็คือการหารายได้ การสร้างรายได้ เราเล่นเฟซเล่น YouTube ยังไงให้เกิดประโยชน์โดยที่ไม่เอา เอาเวลาตรงนี้มาทำประโยชน์ก็คือเล่นไปด้วยหาเงินไปด้วยดีกว่าเล่นไปแล้วไปหาด่าชาวบ้านก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นั่นคือไม่เกิดประโยชน์ครับ เราไม่ได้หลงตัวเองที่ไลฟ์ก็คือผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ต้องเข้าใจด้วย ศึกษาก่อนก่อนเม้นนะเออ ยูทูบเบอร์ได้เดือนละเป็นล้านหมดครับ อืม นะครับล้านกีบ <laughs> เออล้านนี้นี่ล้านกีบนะฮะมันก็ได้พอพอได้ค่าน้ำค่าไฟมาจ่ายสำนักเพราะที่นี่ร้านค้าผมไม่เคยเก็บตังค์แล้วก็บอกว่าชาวบ้านมันสังเกตดีๆมีแต่พวกโง่ไปไหว้เขาไม่ได้โง่ครับ ทุกคนที่มาไหว้เขาไหว้เพราะเขาศรัทธา ถ้างั้นถ้าคุณว่าเขาโง่ คุณก็ฉลาดคนเดียวดิ ใช่ไหมคุณอย่าไปดูถูกความคิดคนอื่นเขามาไหว้เนี่ยเขาก็มาเที่ยวมาถ่ายรูปพาครอบครัวมาแค่นั้น คนแถวบ้านมันไม่ไปคนแถวบ้านครับขายของสี่สิบกว่าล้านครับไปถามดูเลยนะครับและที่นี่ไม่เคยเก็บค่าบริการฟรีค่าห้องน้ำฟรีธูปเทียนฟรีนะครับแล้วแต่จะหยอดไม่หยอดนะครับโดยเม้นอะไรก็มีข้อมูลด้วยแล้วก็คนที่เม้นส่วนมาก จะเป็นอ่าคนที่ให้แนวทางเหมือนกัน ผมก็เข้าใจแหละนะครับให้แนวทางเหมือนกันจริงๆเราต้องควรที่จะ สนับสนุนกันหรือว่าอยู่ใครอยู่มันแล้วตัวเองก็ให้หวย ใช่ที่ตัวเองให้ไม่เข้าตัวเองก็เลยจะหมั่นไส้เราเป็นธรรมดานะครับอืม อ้าวสีเสื้อน้ำมูกป่ะแม่ ฮะ เนี่ยก็อธิบายไปแต่ว่าอย่างที่บอกอธิบายไปก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกเพราะว่าคนนี้ไม่ชอบเราต่อให้เราพูดอะไร มันก็สร้างเข้าคือเก่าแหละพี่น้อง แล้วก็บอกว่านะขี้โม้ขี้คุยนะครับ มันก็อาจจะมีบ้างที่เวลาเลขเข้าแล้วเราอาจจะพูดแบบด้วยความสะใจไปเพราะเราก็แข่งกับอะไรหลายๆอย่างหนึ่งแข่งกับตัวเองแข่งกับคำดูถูกเวลาเราทำได้มันก็อาจจะมีบ้างที่เราเป็นไงล่ะ ไม่ก็ต้องว่าวครับ นะถ้ารับตรงนี้ไม่ได้ ก็ อ่าไม่ต้องดูนะครับจบเลย ง่ายๆครับไม่ต้องดูนะครับชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านแล้วก็ คอมเมนต์ตอนนี้ถ้ามึงรู้ไม่ซื้อเองเลยเลยนะครับถ้าคนมีสมองเขามาฟังนะผมจะพูดอยู่แล้วถ้ารู้ผมก็คงซื้อเองแล้วก็รวยเอาเงินมาแจก คนไม่มีสมองจะเม้นโดยที่ไม่ศึกษาก่อนนะครับ คำว่าแนวทางอ่ะแล้วก็บางคนบอกว่า เขาหมดเยอะ แต่หมดเยอะไม่หมดเนี่ยอยู่ที่ทุกท่านทุกท่านต้องมีสติเพราะเงินอยู่ในกระเป๋าท่าน ผมไม่ได้เอาปืนหรือเอามีดไปจี้บังคับให้ซื้อท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อก็อยู่ที่ท่านพิจารณา อ่าไม่มีใครบังคับแล้วก็ต้องมีสติถ้าไม่อยากหมดตังค์นะครับเราก็ไม่ซื้อ เบาได้ก็เบา นะครับอืมเพราะมันเป็นการเสี่ยงโชคมันเป็นแนวทางคำว่าแนวทางเนี่ย ก็คือต้องมีสติถ้าไม่มีสติแล้วไปซื้อ อ่าก็สมควรที่จะนั่นเพราะว่าผมก็เตือนอยู่ทุกครั้งนะครับ ทุกอย่างก็อยู่ที่ดวงของตัวเองด้วยถ้าดวงดีไม่จำเป็นต้องตามเลขอาจารย์ครับ นอนซื้อเองมันก็ถือคือเอาคนนะนะครับถ้าดวงดีนะครับถ้าดวงไม่ดีตามอาจารย์ไหนก็ไม่เข้าหรอกถ้าคนมีดวงเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาตามเลขผมหรอกคิดจะซื้ออะไรก็ซื้อไปก็ถูกหมดครับ อันนี้ก็คือแนวทางนะครับเนาะ ที่ว่าให้ฟังนะครับ แมนครับเสียงนกเสียงกาแล้วก็ อ่าพวกที่มาเม้นว่าหาแดกกับชาวบ้านนะครับผมจะพูดให้ฟังก่อนที่จะว่าผมเนี่ยไปดูก่อนว่าผมทำอะไรนะครับเนาะเออ ผมมีแต่ส่วนมากมีแต่เอาเงินไปแจกครับบ้านไฟไหม้น้ำท่วมไปทุกที่ครับแล้วมันมีคนมาเม้นว่า อ่าเพราะไม่เคยทำบุญเลย ปู่ก็เลยไม่ช่วย นี่มั่วนะครับ ผมหาข้อมูลเนี่ยผมทำหมดผมมากกว่าสิบล้านนะที่ผมทำบุญมาอยู่เนี่ยนะครับอืม ทั้งซื้อรถกู้ภัยแจก มูลนิธิ ถามเพิ่นใช่ไหม เออซื้อรถแจกโรงพยาบาลถามเพิ่นใช่ไหมสร้างเงี้ยเนี่ยคนจักหลังเขาสร้างเงี้ยไปจักหลังไง
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดหลัง อืม โควิดไปฮับจักเที่ยว
สามร้อยเจ็ดพันหกสิบกว่าคน
สามร้อย
เออสามพันเจ็ดร้อย
สามพันเจ็ดร้อยหกสิบกว่าคน
ครับ
โควิดปีหกสามผมให้พวกพี่สมาร์ทเดี๋ยวเอารถตู้ลงไปรับคนที่กทมมารักษาฟรีที่อีสานกลับมาบ้านเกิด สามพัน กว่าคนที่ได้นั่งรถตู้ผมคิดดูรถตู้มันนั่งได้รอบหนึ่งแค่สิบสองคน
ลงวันละสี่คัน
อ่า เขาไปมือละสี่คันเขาออกมาจากเที่ยวเหมือนเงินเป็นล้านกว่าบาทครับพี่น้อง นะครับก่อนที่จะพูดก็ต้องดูก่อน ครับเดินทางปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ สาธุครับ นะพี่เขามาจากกทมนะครับไม่ถูกหวยก็มาครับ ก็เอาง่ายๆพูดแบบคนมี ความคิดเลย
โอ้กล้องเดือนมาเองได้
ถ้าชอบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็ดูนะครับถ้าไม่ชอบ ก็ผ่านครับ เนาะไม่มีอะไรเยอะ จะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่ นะครับ ไม่ได้บอกให้ตาม นะผมบอกอยู่ไม่ได้บอกให้ตาม ถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามสิครับ เงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน ท่าน มีสมองกันทุกคน ฉะนั้นท่านใช้สมองที่มีให้เกิดประโยชน์ครับ นอยวันนี้เรารูดอะไร เดี๋ยวนะนอยเนาะพี่เนาะจดเนาะจดนอยเนาะพี่เนาะ อ่าพี่เขาถามนอยเดี๋ยวนะครับ อาจารย์ดูให้ แล้วก็ มันจบอะไรมาเรียกมันว่าอาจารย์นะครับ
เดี๋ยว
คำถามเนี่ย
ไม่แล้วบ่
ผมจบ ออกฟอร์ดกับแฮร์รี่พอตเตอร์ คือมหาวิทยาลัยเวทมนต์ นะครับ
อยู่อาจารย์ไปก่อนนะครับ
นะครับ
นี่
คือครับผมกับจบหยังครับ ผมกับจบมห้าครึ่งนี่แหละครับอืม
ย้ำอีกครั้งครับย้ำอีกครั้ง
ไม่ได้เรียนสูงคือมูเจ้าดอกนะครับ เขาเอื้อนอาจารย์เนี่ยเขาก็เอื้อนไปคือว่า ผมกับผ้ามูไหวนั่นไหวนี่ นะครับ ก็เหมือนเขาก็เรียกของเขานะครับเนาะผมก็คนธรรมดานั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่าจบยังกับ อยากน้ำพื้นนะเด้อนะครับ อาจารย์พูดได้สะใจมากครับ พวกที่ด่าอาจารย์ อาจารย์ทำไม่ได้ทำต่อไปครับ ใช่เลย นะ หน่อยนะครับหน่อย เน็ตคือบ่ดี